ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม ถ่ายเขาให้พี่น้องมาอีกแล้วมันนี่ พยายามรอบครับผม พยายามรอบ ครับพี่น้องพยายามรอบฮะ ใส่รอบไว้เมื่อวาน วันนี้ก็บ่าย 3แล้วครับ เพราะว่า ช่วงเช้าผมมีเวลามายก เขาก็ล่มจนมาพี่น้อง เขาก็ล่มใส่น้ำนี่ น้ำมันยังไหลอยู่ โอ้ ลมมันไม่ลมไปทางเดียวกันนี่ลมทับกันไปทับกันมาอยู่ นี่พาพี่พาน้องพยายามรอบใส่รอบไปสองอันครับผม รอบน้อยอันหนึ่งรอบใหญ่อันหนึ่ง แล้วผมพยายามรอบเหมือนกัน เขานั่นอยู่ยังมาทันเหลือง ถึงรอบก่อนพี่น้อง อยากใส่รอบน้อยอันหนึ่งอยู่นี่ เป็นปลาดินพี่น้อง ยามรอบก่อนพี่น้องยามรอบ มัน งวดก่อนนี่ ใส่อันหนึ่งอยู่ทางพูน อีกปากง่าย อีกหน้าหนึ่งทางพูน เมื่อไหร่มาเบิ่งสองมือพี่น้องหมากัดรอบผมพังหมด หายแบบหนึ่งพังหมดเลย แต่อันนี้เห็ดใหม่ เห็ดมาใหม่ครับผม ทุนมันล่มปลามันก็ลง โอ้ มันไปหอดกบพี่น้อง กบตัวหนึ่งครับผม กบตัวหนึ่ง โอ้ปลา จะได้นอน จะได้น้อยเนาะ มันมีรอบที่สองอันนะครับผม แล้วนี่มันรอบน้อย เดี๋ยวพ่อให้บุญรอบง่ายกันครับผมเดี๋ยวค่อยมาเอารอบหน่อย ดูก่อนครับผมเดี๋ยวกลับมาค่อยมาเอา เบิ่งอันรอบใหญ่ก่อน รอบใหญ่คุณ ตรงนี้อีกฝั่งนึงผม ไปครับผมไปเบิ่งรอบใหญ่นำกัน นี่ฮอดแล้วครับผม ปล่อยน้ำออกจากนาครับ ให้ลงในหนองนี่แหละครับ ผมก็เอาลอบมาดักไว้ แต่ก่อนใส่อยู่พุ้น ใส่อยู่พุ้น หม่องลอกน้ำมันนกบินขึ้นครับผม นี่ก็ยับ ก็เลยย้ายมาใส่หม่องนี้ ห้อยปลาบ่พี่น้อง จะหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ ฟังแต่เสียงพี่น้อง ฟังเสียง พุ้น โอ้ หลายเติบอยู่ครับผม บ่ได้เอาถุงปุ๋ยมา ต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่ ปลาสลิดครับผม มีแต่ปลาสลิด ปลาสลิด ปลากระเดิด ปลาเติบอยู่ ขออนุญาตเทก่อนพี่น้อง ปลาสลิดครับผม ได้หลายเติบอยู่ แต่ยังจะ 2 โลนี่นะ ปลาสลิด ปลากระเดิด เดี๋ยวผมใส่ไปต่อก่อน เดี๋ยวค่อยไปยกรอบน้อยต่อครับผม ว่ารอบน้อยนี่ เบิ่งหันมีกบ มีกบตัวหนึ่งกับพวกปลาค่อปลานี่แหละครับผม เลี้ยงปลา หมดรอบน้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเทปลาสลิดออกก่อน เพราะผมเหลือเอาแต่ตัวพอกิน เพราะรอบน้อยมันมีกบนำนะพี่น้อง ต้องเทปลาสลิดใส่คุก่อน จั่งสิเอาปลาในรอบน้อยได้ หนามเลย มัดไว้พี่น้อง บ่ทันบ่เหลือ เดี๋ยว กบมีปลาค่อ ข้างในเป็นปลาค่อกับปลาเข็งครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปจักคราวเด้อพี่น้อง นะ เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ถุงแยงเราเนี่ยบ่เห็นดอก มาดู ปลาค่อก็หลายเติบ ปลาค่อน้อย พอได้กิน ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม หาอยู่หากิน สวัสดีครับ โอ้ เขาลมเป็นตาเกี่ยวยากครับ